นี่ได นี่ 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 ป๊าด
โอ้
ใหญ่บ่
My God.
โอ้ my God เว้ากันฝรั่งนี่ my God ว่าซั่น ย่างไปใกล้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ว่าอย่าไปจับ อย่าไปใกล้เขาแฮง
โอ้ อ้ายคือโตใหญ่แท้
ย่างเข้าไปโลด ย้านบ่ เดี๋ยวมันก็นอนทับกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ เอิ้นฝรั่งฮัลโหล ฮัลโหลว่าซั่น <laughs> คุยกับฝรั่งบ่ล่ะ แลบลิ้นนี่แหละ
ตัวใหญ่มากเลยอะ ไม่เคยเห็น อ้าย ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ เห็นจังซี่บ่ได้เด้
เป็นได
ห้วย กับแกล้มโลดแหละ
เอาไปกับแกล้มเลยนะ
เจ้า เอาไปกับแกล้มโลดแหละ
ป๊าด เอา ถ้าอยู่ทางไทยนี่เขาจะอนุรักษ์ไว้เด้
บ่
เขาจะให้ ถ้าใครจับน้องเอาไปกิน หรือว่าเห็นว่าจับใส่กระสอบ หรือว่าเห็นจับเขาเนี่ย
อ๋อ
จะโดน
จะโดนเลยใช่ไหม
ข้อหา โดนจับไปแน่นอน รับรองว่าติดคุกนะ นี่คือประเทศไทย กฎหมายเมืองไทย
โอ้ย อยู่บ้านเฮานี่ก็กินโลดเด้อ้าย
บ่เหลือเลยนะ
บ่เหลือแหละ นี่ก็บ่เหลือนะนี่
โอ้ กินได้จังใด
บินไปบินมานี่ <laughs> น้องกินโลดเด้
กินฮอดกานะ
บ่แม่น เพิ่นกินโลดเด้
กินฮอดกานะ
กา ใช่ กาดำ
ป๊าด
กินได้นะ ได้ทุกอย่างเลย
โอ้
กินไม่ได้แต่อันเดียว
คือหยัง
กล้วย ที่
หยังกล้วย
รอใช่เว้ย
ไปถ่ายบ่ ถ่ายฝรั่ง เอ้ย แซวฝรั่ง
I love you. โอเค
เอ้ย แซวฝรั่ง
หล่อมากเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็พาน้องนางบ้านนาจากสาวลาว มากรุงเทพครั้งแรกนะครับผม พาน้องมาเที่ยวนะครับ สวนลุมพินีเนาะ หรือว่าทุ่งศาลาแดง ว้าว บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นๆ นะฮะ 5 โมงเย็นแล้ว ก็ยังมีแดดร้อนอยู่นะครับ แต่ก็ว่าถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ กำลังดีแหละนะฮะ อยู่หน้าพระบรมอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 นะครับผม วันนี้ก็เป็นยังไงน้องนาง
สบาย แล้วก็มีความสุขมากเลย
สวยมากเนาะ
ที่ได้มา สถานที่แห่งนี้
ด้านหลังน้องนางรู้หรือเปล่า ว่าคืออะไร นี่คือ
คืออะไรเหรอคะ เหมือนจะเป็นเจ้าไหมเป็นเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ยืนตรงนี้ก่อน ฮะ เป็นพระมหากษัตริย์
รูปปั้น
เป็นพระมหากษัตริย์ของไทยรัชกาลที่6เนาะ
โอ้
ตรงนี้ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ เป็นพระบรมราชานุสรณ์แห่งแรกนะแห่งแรกด้วยเป็นสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6อนุสาวรีย์ของท่านตั้งอยู่สง่างามเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเป็นทุ่งศาลาแดงที่ท่านมอบให้เป็น สาธารณประโยชน์ให้กับประชาชน
ทุ่งศาลาแดงแต่ก่อนเหรอคะพี่
ทุ่งศาลาแดง
แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาเหรอหรือว่ายังไงไม่เข้าใจ
เป็นทุ่งหญ้าทุ่งป่านี่แหละเป็นทุ่ง
โอ้ทุ่งหญ้าทุ่งป่า
ก็จะคล้ายๆว่าเป็นป่าไอ้ทุ่งหญ้านะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ตรงนี้
โอ้รถไฟฟ้ามาแล้วคุณดูรถไฟฟ้า
นะ อ๋อรถไป นั่นมันตอนนี้เป็นสีเหลืองเลยนะพี่
นี่เนี่ยนะ
ทุกสีเหรอ
สวยมากครับ ว้าว
ว้าว รับนางไปเที่ยวด้วย
เดี๋ยวเราจะ พาน้องนางเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูในสวน
ไปดูในสวนเนาะ
ไปดูสัตว์คุ้มครองชนิดหนึ่ง ถ้าบ้านเราก็เรียก ตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทองรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ยัง
เวลานางเดินไปนางอยากถ่ายเอา
เดี๋ยวจะถ่ายให้แต่ว่ารู้จักไหมตัวเงินตัวทองไม่รู้จักใช่ไหม
เออเออ แล้วพี่ไปแล้วค่อยมาถ่ายใหม่เนาะ อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวจะถ่ายให้แป๊บหนึ่งคุยนี่ก่อน รู้จักไหมตัวเงินตัวทองอ่ะ
ตัวเงินตัวทอง ไม่รู้
หรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งก็เรียก คุณวรนุชแต่ว่าจริงๆแล้ว เขาไม่อยากให้เรียกคุณวรนุชบางคนเขาชื่อมีชื่อว่าวรนุชเขาก็ไม่อยากจะเรียกเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเงินตัวทองดีกว่า ไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาไปดู
โอเค
มีฝรั่งต่างชาติเยอะมาก เขาชื่นชอบมากนะไป
ไปดู ค่ะ
โอเค
ไปทางไหนพี่
เดี๋ยวไปทางนี้
นี่เขาไม่ให้เดินใช่ไหม
เดินได้เดินได้
เดินขึ้นได้ไหมอ๋อ
อ่ะนี่มาแล้วพี่น้องครับ เป็นไดน้ำพุทุกพูนแห้ง
นี่ น้องมาแล้วฮะ
งามแห้งสูง
อันนี้แห้งงามแห้งสูงเนาะ นะ อันนี้แห้งงามแห้งสูง
เป็นได งามบ่
งาม อันนี้แฮงสูงกว่าตัวเมื่อกี้อ้าย
ก็สูงแล้วเนาะ น้ำพุสูงเด้นั่น แรงดันสูง ไป ย่างมานี่พี่
เป็ดเด้ มีตัวเป็ดขี่เนี่ยเนาะ เออ นั่ง เขานั่งเป็ด
นั่งเป็ด ปั่น
นี่ไง
เขาเอิ้นว่า
เอิ้นว่าหยัง ปั่นเป็ดบ่
เรือเป็ด
เรือเป็ด
เรือปั่น
เรือปั่น
เขาใช้
วันนี้เรา
ขาปั่น
วันนี้เรามาสองคนนะวันเนี้ย
แม่นๆ บ่าวน้อยเพิ่นบ่มา บ่าวน้อย เพิ่นติดธุระ
บ่าวน้อยเพิ่นติดธุระ
ไปส่งผู้
นัดกันแล้ว
เพิ่นไปส่งน้องสาว
บ่าวน้อยติดธุระ ก็ขอโทษบ่าวน้อยหลายๆ เนาะ เฮาก็ซ้าแด่ เฮ็ดอีหยังก็ซ้าแด่
ไปไป
เป็นผู้หญิงเด้ วิว
โอ้ เป็นน้ำอยากขึ้นบ่ เห็นบ่ คิวหลายขนาด แล้วสิขึ้นได้บ่ล่ะ มีแต่นักท่องเที่ยวพุ้น รอคิวกันป๊าด ยาวเลยว่ะ
ได้รอคิวยาวเนาะ
ที่จริงเขาปั่นฟรีเด้
ปั่นฟรีบ่
แม่น
เอ้า คือว่าซั่น
ให้นักท่องเที่ยวปั่นฟรีเลย แต่ว่าเราจะไม่มีเวลาสิ เพราะว่าเขาต่อคิวดู
เราจะไม่มีเวลา เพราะเราต้องไปอีกสถานที่หนึ่งเนาะ
พุ้น ต่อคิวอย่างยาวเลย ส่วนมากมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ
เราไปดูกันข้างบนปะ
เดี๋ยวเราพาไปดูตัวเงินตัวทอง
ไป
ที่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ล่ะ เคยเห็น เอิ้นจั่งใดบัด <laughs> อยู่บ้านเฮาสิเหลือบ่ นี่คือสัตว์ที่คนไทยเขาคุ้มครองไว้
อ้าย
เพื่อให้ลูกหลานได้เห็น
มันบ่ตอดเฮาบ่
บ่ บ่
มันบ่ตอด มันบ่เฮ็ดหยังบ่
บ่เฮ็ดหยัง ถ้าเฮา
ย้านเด้
ถ้าเฮาบ่ไปจับมัน
จระเข้มันนี่นะ
ถ้าเฮาบ่จับ จระเข้ ถ้าเฮาบ่จับมันก็บ่เป็นหยัง ถ้าเราไม่จับเขาก็ไม่เป็นไร ลองว่าพูดเพราะๆ นี่ชาวต่างชาติชื่นชอบนะนี่
ถ้าเราไม่จับมัน โอ้ ไม่จับเขา เขาก็ไม่พูด เออ
ก็ไม่เป็นไร เราอย่าไปจับเขา ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ เขาก็ทำมาหากินของเขา <laughs> ทำมาหากิน เขาก็หากินของเขาอย่างนี้แหละ <laughs> เว้าปานคนทำมาหากินว่าซั่น <laughs> ไป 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 ไปทางพี้ คนเว้าผิดเนาะ ฟ้าวเว้าเนาะ คุณไปทาง อย่าฟ้าวหัว
แย่งกันพูด
<laughs> เดี๋ยวสิบ่ทันเด้ ต้องมีเวลาหน่อย
เอาหยิบมือ
คุณเบิ่งนางฝรั่ง ไอ้นางถ่ายรูปนั่นน่ะ เห็นบ่ สถานที่แห่งนี้ขนาดเป็นสวนสาธารณะก็ยังมีสัตว์ที่อยู่ร่วมกันกับมนุษย์ สัตว์นานาชนิด เขาจะไม่ทำร้ายสัตว์เลย ประเทศไทย ก็จะอนุรักษ์และก็คุ้มครองไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่ง เป็นซิกเนเจอร์ของเมืองไทยชนิดหนึ่ง ให้ชาวต่างชาติได้เห็นได้ชื่นชอบ ได้มาถ่ายรูป ได้มาเที่ยวเนาะ พี่ มาพี้ มาพี้ ไปนั่ง ไปเบิ่งหยัง ฝรั่งนั่งเฮ็ดหยังน่ะ ไปเบิ่งก่อนนะ นั่นเด้ ตัวใหญ่มา ปาด เป็นไง นี่ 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 ปาด
โอ้
ใหญ่บ่
My God.
โอ้ my God เว้าปานฝรั่งนี่ my God ว่าซั่น ย่างไปใกล้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ว่าอย่าไปจับ อย่าไปใกล้เขาแฮง
โอ้ อ้ายคือตัวใหญ่แท้
ย่างเข้าไปโลด ย้านบ่ เดี๋ยวมันก็นอนทับกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ เอิ้นฝรั่งฮัลโหล ฮัลโหล ว่าซั่น <laughs> คุยกับฝรั่งบ่ล่ะ นี่แหละ คือสัตว์คุ้มครอง ฝรั่งเขาคุยโทรศัพท์อยู่ อย่าไปถามเขาเลย ป๊าด นอนไกลกันโลดเนาะ ตัวใหญ่แฮง นี่ซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยนะ มาเบิ่ง มาเบิ่งฝั่งนี้
Oh, hey. Did you
เออ โอทูคืออะไร
โอโท
โอโทคืออะไร
ปาทิโทหั้นนะ คือแบบ ว้าว
บ่เคยเห็น
แม่น
ตื่นเต้น
บ่เคยเห็น อ้าย เจ้าอย่ามาหาข้อยเด้อ อยู่ใกล้ๆ ซั่นแหละดีแล้ว
<laughs> เขาอยู่ที่นี่ก็คือ เขาอยู่ร่วมกันได้
แม่น นอนก่ายกันแอ้งแม้งอยู่ โอ้ย อิจฉาเด้เนาะ อิจฉาคนมีคู่เนาะ
เออ อิจฉาคนมีคู่เนาะ เฮาบ่มีคู่เนาะ
เฮาบ่มีคู่เด้ อิจฉาเขาเด้
คนมีคู่ไม่รู้หรอก อู้
คนมีคู่เขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นยังไง
นอน ช่วงนี้เขานอนเขาอิ่มมั้ง ไป เดี๋ยวเดินไปด้านนู้น รอบๆ ด้าน ไปย่างไปก่อน พุ่นบรรยากาศใช่ปะ
ตัดออกเลยเด้อ หัวตะแลบตะแลบนะ
บ่ ใส่แล้ว
เจ้าหัน
โอ้ย
ขนาดบอกว่าเจ้าก็เว้าซอยข่อยแหน่เด้
อิ่มน้ำ
ก็ยังว่า ก็ยังเอาออกแน่นะ เอาออก
เด้ ไปทางนี้ งามเด้ บอกฝรั่งเขาถ่ายรูป จะคาแต่หัวหลาย <laughs> ยังมีแต่หัวเนาะ เว้าบ่เป็น
อารมณ์ดีไง เมื่อวานร้องไห้แล้วทั้งวันแล้ว
เออ อารมณ์ดีมาก
วันนี้ก็
นั่นนั่นนั่น
ขออารมณ์ดีบ้าง
ตรงนั้นคือตึกวันแบงคอก สามตึกอะ
ตึกอะไรนะคะ
วันแบงคอก ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็จะมีแบงคอกมอลล์กำลังสร้าง อันนั้นใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลย
ใช่แล้ว แต่กำลังสร้างอยู่ ไป เดี๋ยวเดินไปทางนี้ พี่ว่าพี่ ย่างเลาะนี่ไป จะมีเขานอนที่ริมตลิ่ง นี่ นี่ มานี่ มานี่ เห็นไหม นั่น ย่างไปก่อน
นั่น
พุ่น เขานอน
อันอ้ายนะ
เขานอนโคโลอยู่
โอ้ นี่ อยู่ด้วยกันได้
น้อง น้อง น้องไปเสี่ยงก่อนได้ ย่างไปก่อน ย่างเข้าไปเลย เป็นหยัง แต่อย่าไปใกล้น้องแฮง เขาสิตกใจ
ห่านตัว น้อง น้องแลบลิ้น
เออ เขานอกแลบลิ้นแล้วเขามีลิ้น ให้เขาแลบหยังซั่น เขาบ่มีลิ้นก็สิแลบลิ้น เอ้ย เขามีลิ้นก็สิแลบลิ้นตั๊ว
ตัวใหญ่มากเลยอะ ไม่เคยเห็น อ้าย ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ เห็นจังซี่บ่ได้เด้
เป็นได
ห้วย กับแกล้มโลดแหละ
เอาไปกับแกล้มเลยนะ
เจ้า เอาไปกับแกล้มโลดแหละ
เอา ถ้าอยู่ทางไทยนี่เขาจะอนุรักษ์ไว้เด้
บ่
เขาจะให้ ถ้าใครจับน้องเอาไปกิน หรือว่าเห็นว่าจับใส่กระสอบ หรือว่าเห็นจับเขาเนี่ย
อ๋อ
จะโดน
จะโดนเลยใช่ไหม
ข้อหา โดนจับไปแน่นอน รับรองว่าติดคุกนะ นี่คือประเทศไทย กฎหมายเมืองไทย
โอ้ย อยู่บ้านเฮานี่ก็กินโลดได้อ้าย
บ่เหลือเลยนะ
บ่เหลือแหละ นี่ก็บ่เหลือนะนี่
โอ้ กินได้จังใด
บินไปบินมานี่ <laughs> น้องกินโลดได้
กินฮอดกานะ
บ่แม่น เพิ่นกินโลดได้
กินฮอดกานะ
กา ใช่ กา
ปาด
กินได้นะ ได้ทุกอย่างเลย
โอ้
กินไม่ได้แต่อันเดียว
คือหยัง
กล้วย ที่
หยังกล้วย
รอใช่เว้ย
ไปถ่ายบ่ ถ่ายฝรั่ง เอ้ย แซวฝรั่ง
เยอะ
<laughs>
โอเค
เอ้ย แซวฝรั่ง
หล่อมากเลย
นี่ล่ะคนบ้านนอกบ่เห็น บ่เคยเห็นฝรั่งเนาะ เออ บ่ค่อยเห็นฝรั่งบ่ หรือจั่งใด
บ่เคยเห็นฝรั่งอีหยังคือหล่อแท้
โอ้ย เขาก็มาเที่ยวเมืองไทยนี่แหละ
บาดนี้แหละ บาดสิได้ผัวอันอยู่ประเทศไทย
ผัวฝรั่งบ่
แท้ๆ ละบัดนี้
เนี่ย
จักสิได้ผัวฝรั่งหรือผัวไทยก็บ่ฮู้เด้นี่
ต้องถามว่าฝรั่งเขาสิเอาเฮาบ่
โอ้ย เอาก่อนสักคืนก็ได้ตัวบ่ เว้าหยังหลาย
ห่วย ว่าแนวนั้นเนาะ พู้นๆ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ไม่เอา นางกลัวน่ะ
นั่นๆ
นางกลัวมันกระโดดมา
นอนอยู่นั่น
นางย้านเด้
บ่กระโดดหรอก เขาก็นอนอยู่ของเขา เขาไม่ทำร้ายนะ เขาไม่ทำร้ายมนุษย์นะ ถ้ามนุษย์ไม่ทำร้ายเขา
เองเฮงอยู่เลย
เขาก็อยู่ของเขา โอ้ย คือท้องไข่ยังลึงเดี๋ยว แสดงว่าได้กินปลาเป็นตัวเลยนะเนี่ย โอ้ย อิ่มคักอิ่มแน่ ไปทางพู้น พาน้องนางสาวลาวย่างไปชมบรรยากาศเรื่อยๆ นะครับผม ด้านนี้ก็มี เห็นบ่น้ำพุน่ะ
คลิปยาวๆ เลยวันนี้
น้ำพุอ่ะ
เห็น สวยมาก อ้ายลอยได้บ่น้ำนี่ เขาบ่ให้ลอยบ่ เขาไม่ให้ลงไปใช่ไหม
เขาไม่ให้เล่นน้ำ ถ้าเรือปั่นเรือน่ะปั่นได้ ไป เห็นไหม นอนอยู่นั่น นักท่องเที่ยวเขาก็ถ่ายรูปกัน
โอ้ย คนนักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปนะ เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม เขาชื่นชอบขนาดไหน ว่าชาวต่างชาติเขาชื่นชอบขนาดไหน
หายาก ประเทศไทยนี่คือ
ถ้าลาวอนุรักษ์ไว้หลายๆ นี่ เห็นบ่ มันเป็นการท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจกับต่างชาติ
ใช่
ถ้าบ้านเฮาอนุรักษ์ไว้ เห็นบ่
ต่างชาติก็จะเข้าไปเยอะ
แม่น แล้วก็จะ เขาก็น่าสน มันเป็นที่จุดดึงดูดของ
นักท่องเที่ยว
ใช่
ใช่
ถือว่าเมืองไทยเขาฉลาดนะ
ใช่
แล้วก็
ฉลาดมาก แล้วก็
เป็นการที่คุ้มครองสัตว์ แล้วไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง
นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศอย่างเงี้ย เราก็ได้ค้าขายได้ดีใช่ไหม
ทุกอย่างก็คือหมุนเวียน
เออ ทุกอย่าง
เศรษฐกิจหมุนเวียน
เศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็
ให้เศรษฐกิจน่ะ เรื่องเงินทองนี้จะให้กระจายไปถึงชาวบ้าน
ใช่
ชาวบ้านรากหญ้า
เป็นสิ่งที่ดี
นู่นเห็นบ่ ฝรั่งมาอีกแล้ว ชื่นชอบมาก ชาวต่างชาติ
โอ้ สวยมากเลย
เห็นไหมขนาดนกพิราบเขายังสนใจเลยเห็นไหม
แรงได้
ภาษาอะไร
โอ้ขนาดนกนะดูดีดูดี
กับ ตัวเงินตัวทองที่เขาหาดูได้ยาก
คน ขนาดนกนะ
ชาวต่างชาติยังสนใจเลย
เออสนใจ
นี่แหละเป็น
เห็นไหม เขายังตื่นเต้น
ใช่ เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว
ใช่
อีกแบบหนึ่งของคนไทย
แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้คือแบบน่าสนใจ มีเรื่องแบบน่าสนใจเยอะแยะเลย
ใช่ ทุกอย่าง ทุกแนวทุกอย่างทุกแนวคือเป็นท่องเที่ยวไปหมด
โอ้ย อายุยังน้อยอยู่เลย คนยังน้อย
ก็มาทั้งครอบครัวเขาเดินไปพี่
นี่คืออสรใช่ไหม
นี่เห็นบ่ คนไทยเขามีความสุขทำไมเต้นออนไลน์แม้แต่ฝรั่งก็ยังมาเต้นด้วยเห็นบ่
เออ แม่ดูดิฝรั่งยังมาเต้นด้วยอุ้ยน้องแมวน้องแมวก็นอนรอ
ตัวนี้เวลา
เฝ้า
เขาเล่นคอนเสิร์ตขึ้นไปเลยนะเวที ดูครับ ดูฝรั่งเขาเต้น ก็มีความสุขนะ
มีความสุขเนาะ
นี่คนไทยทำให้เขามีความสุขมากเลย
ใช่ คนไทยทำให้เขามีความสุขชาวต่างชาติทุกคนเลยอยากมา โดยเฉพาะ
เราเจอกันอีกแล้ว
ไม่เป็น
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เหมียว สงสัยรำคาญเรา นี่นะครับก็ เป็นการที่มี การเต้นออกกำลังกายของชาวต่างชาติด้วย มีความสุขมากๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ เราต้องกับน้อง นาง น้องนาง สาวลาว สาวนางบ้านนาเนาะโอ้จำชื่อยาก เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้น้อง ได้คุยกับแมว <laughs> โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม